Hello what's up guys อยู่กับผม JX Bonball นะครับ วันนี้ในเกม Modern Warship มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างใน patch 0.70 ของสิงหา เรามาดูกัน อย่างแรกนะครับเป็นปืน Gatling HPJ 29 เจ้านี่เป็นปืนที่ยิงกลได้นะครับ ลูกละ 1,365 แล้วก็สามารถติด critical ได้ด้วย ระยะยิง 8.7 กิโลนะครับ แล้วก็ cooldown ประมาณ 7.70 วิ อัตราการยิงเป็นยังไง เป็นแบบนี้นะฮะ ยิงรัวมาก รัวกระจาย และต่อมาเป็นเรือที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับเจ้าเรือเลข 136 นี่ ก็คือเจ้าเรือ CN Type 956E หางโจนะครับ มันอ่านว่าหางโจนะหางโจ ซึ่งไม่รู้มันอ่านยังไงเหมือนกัน สำหรับเจ้านี่นะครับเป็นเรือ multitasking นะครับหรือว่าเรือ Destroyer นะครับเรือรบนั่นเอง ความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่ 448,500 เลยนะสำหรับลำนี้นะครับ ความเร็วอยู่ 23.2 นอตเมื่ออัพเต็มนะทำไมฐานเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้านบนก็ไม่รู้ ความคล่องตัวอยู่ที่ 20.4 นอตนะฮะ เรดาร์อยู่ 8 กิโล แล้วก็โซน่าอยู่ 3.2 กิโล โซน่าไกลมากเลยนะครับ เราอยากรู้ว่าเขาจะฝึกทหารกันตรงไหนเนี่ย <laughs> ถ้าปืนมาอยู่ตรงนี้หมดเนี่ยนะ โอเค แล้วก็อาวุธของมันจะมีด้วยกัน 3 3 4 อย่างนะครับ โดยประมาณนะ ก็อย่างแรกเลยเป็นจรวดนะครับ แยกปุ่มกดทั้งหมด 3 ลูกนะฮะ แล้วก็จะเป็นปืนใหญ่หน้าเรือกับท้ายเรือ ซึ่งติดเป็น HPJ 29 มาอยู่แล้วตอนต้นเกม แล้วต่อมาก็จะเป็นเจ้านี่ตอร์ปิโด 3 burst เลยนะฮะเฮลิคอปเตอร์ 1 แล้วก็มี autogun อีก 2 Air Defense อีก 3 แล้วก็ติดเป็น HHQ 9B อีก 2 นะฮะทำให้ต่อต้านอากาศยานได้ดีมาก เดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูสัก 1ช็อต คุณจะได้เห็น AA ยิงเป็นปืนกลด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห อลังการมาก โอ้ได้เวลาแล้วแหละ ยิงรัวๆครับ ยิงรัวๆยิงรัวๆแถวบ้านเรียกยิงรัวๆหายไปซะไอ้น้อง ใครจะบวกอีกเอจิสเหรอ ได้สิเอจิสฉันไม่บวกกับนายได้ยังไงล่ะ ใครเขาบ้าไปบวกกับเอจิสบ้าง โอ้โหรอดก็บ้าแล้ว นี่แหละครับ ตัวอย่างการเล่นเรือใหม่ <laughs> ของผม ไว้รอดูรีวิวเต็มอีกทีนึงแล้วกัน ต่อมาเป็น Air Defense นะครับ อันใหม่ที่เข้ามานะ เป็นแบบที่เป็นสีส้มนะครับ เป็น Epic นะ จะมีความเสียหาย 57.7 damage นะครับ แล้วก็พิสัย 3.6 กิโล แล้วก็ cooldown แค่ 4.2 วิ แต่การยิงเนี่ยเป็นยังไงเราไว้ติดตามชมกันต่อไปตอนทดสอบเสร็จนะฮะ แล้วก็ต่อมาที่เข้ามาคือ JHXX เครื่องบินของจีนอีกแล้วครับผม เครื่องบินจีนเนี่ยนะครับ ความแข็งแกร่งจะอยู่ที่ 1660 นะฮะ ความเร็วอยู่ที่ 106.1 นอต แล้วก็คล่องแคล่วอยู่ที่ 110 นะฮะ จุด5พิสัยเรดาร์ 8 กิโล afterburner เร่งความเร็ว 128.3 เลยนะครับ มีทั้งหมด 12 ชุด เราไปทดสอบกัน ไม่ได้เล่นบนเวอร์ชัน PC นะฮะ อันนี้เล่นเป็นเวอร์ชัน BlueStacks นะครับสำหรับ JHXX เป็นเครื่องบินที่แบบน่าจะยุค 6 ยุค 7 อ่ะ <laughs> แบนมากเลยนะครับ โอ้โห ออกแบบได้แบบสุดยอดมาก ครับเจ้านี่มีอาวุธด้วยกัน 4 อย่างนะครับ อันแรกเป็น Wave Rider นะครับ อันที่ 2 เป็น UJ18 Cluster แล้วก็อันที่ 3 เป็น KAD KX KX KAKD 88 นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น AKF 98A อันแรก เดี๋ยวเรากดโฮจอดยิงไหมฮะ เป็น hypersonic นะครับ ออกลูกละหมื่นทั้งหมด 4 ลูกนะครับ ก็ทำ damage ได้ไว การจอดเป็นการจอดแบบนิ่งเลยนะ ไม่มีความเร็วหลงเหลืออยู่มากมายนะฮะ ก็ใช้ได้เลย เป็นคัตเตอร์ยิงออกไปบ้างฮะ แต่ทำ damage ประมาณนี้นะฮะ 2 อันก็ 80,000 เป็นที่เรียบร้อย ไอพ่นมันสวยมากเลยนะ นับวันเครื่องบินยิ่งล้ำไปเรื่อยๆนะ เริ่มออกอวกาศแล้ว อันที่ 3 นะครับ เป็น KA KD 88 นะครับ ยิงออกไปฮะ ยิงออกไปลำละ2ลูกนะครับ ลูกเท่าไหร่ไปดูกัน ตัวนี้ลูกละ 13,000 นะฮะ 50,000 กว่าเลยนะ สมกับความแรงนะครับ กับความช้าของมัน และอันสุดท้ายเป็น AKF 88A โอ้เซตหนึ่งประมาณ 150,000 นะครับ ใครอยากได้ก็ไปตามได้เลยนะสำหรับออนไลน์เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งทดสอบให้ดูก่อนนะฮะ ต่อมาเป็นเครื่องบินขับไล่โปรเจกต์231 นะฮะ เจ้านี่เป็นเครื่องบินแบบเนี่ย มันเป็นเลเซอร์อ่ะ <laughs> ดูดิแรงด้วยนะ แรงด้วยดูดิ โอ้ยเนี่ยทำไมมันโกงกันวะดูดิ เดี๋ยวมันต้องมีเครื่องบินที่ยิงเลเซอร์แบบนี้แน่ๆเลยครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเครื่องบินขับไล่นะ อุ้ยมันทำ damage เร็วมากอ่ะ คือเสี้ยววิเองอ่ะ ดูดิ แล้วโหลดเร็วด้วย ดูดิทำลายตึกได้เลยอะ โปรเจกต์231นะครับแถมมี โอ้โหแบบนี้ด้วย สวยเลยเท่ว่ะสวัสดีครับคุณกำลังอยู่ในเที่ยวบิน071คุณกำลังบินเข้าไปเพื่อโจมตีศัตรู ได้เวลาทำลายศัตรูแล้ว เจ้านี่มีอาวุธทั้งหมด6อย่างนะครับ อย่างแรกเป็น YJ 21 CM 802แล้วก็ GB 5 LS 6500แล้วก็ไท3,000นะฮะ ยิงไปครับ เฮ้ยเป็น hypersonic ว่ะ ลูกละ20,000แรงว่ะ อันที่2ก็เป็น subsonic นะฮะ ลูกละ18,000อันที่3เป็น laser guide นะฮะ อู้ลูกละ10,000เป็น40,000นะฮะ อันนี้ยิง โอ้ แต่ทิ้งระเบิดจะทิ้งไงนี่เนี่ย มันเป็นเรือดำน้ำด้วย อึ้ง100,000 เบิร์ด1204ได้ไหม ได้ไม่ได้เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจเอาดูนะ <laughs> และอันสุดท้ายนะครับเป็น AA ใหม่เป็นแบบ Epic นะฮะเจ้านี่ ความเสียหาย 557.7 นะฮะแล้วก็พิสัย 3.6 กิโลเวลาบรรจุ 4.20 วิ ที่เห็นก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะครับของที่เข้ามาใหม่ก็คือไม่เยอะมากมีทั้งหมด6อย่างนะครับไม่มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติม ที่เหลืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเทคนิคนิดหน่อยก็ต้องรอดูว่าในเกมมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างรอประกาศจากเว็บไซต์อีกทีนึงนะฮะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนโชคดีทุกคนเจอปืนครับสวัสดีครับ